ผลิตภัณฑ์กลุ่มต่อไปครับที่จะมาแนะนำให้ทุกให้กับทุกท่านนะครับ ก็คือผลิตภัณฑ์กลุ่มภายในดีนะครับ กลุ่มนี้นะครับเป็นยาบำรุงร่างกายครับเขาเรียกว่าเป็นยาน้ำสมุนไพรจีนนะก็เป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัท Praram 9 Network นะครับก็เป็นที่มาที่ไปนะจากท่านประธานเสกสรรของเรานี่เองนะครับ ท่านเองนะครับก็อยู่ในเขาเรียกว่าธุรกิจเกี่ยวกับการทำยาเนี่ยมาตั้งแต่รุ่นของบรรพบุรุษ แล้วก็มีสูตรเขาเรียกว่าสูตรในราชราชวังราชสำนักเนี่ยที่เป็นสูตรที่เก่าแก่มากครับนะที่ตกทอดมาถึงท่านนะแล้วก็นำออกมาเป็นผลิตภัณฑ์สองตัวนี้ครับนะเป็นกลุ่มที่กินแล้วเพื่อให้ภายในของท่านดีนะอวัยวะของท่านสำคัญครับนะข้างในต่างๆเนี่ยล้วนทำให้ท่านเนี่ยมีชีวิตที่ยืนยาวนะเพราะฉะนั้นสองตัวนี้สามารถดูแลให้ท่านเนี่ยไม่เสี่ยงกับโรคร้ายแรงนะครับแล้วก็ทำให้ชีวิตของท่านยืนยาวนะฮะตัวแรกครับเราเรียกว่ายาน้ำปาซินซุยนะครับกล่องสีเขียวนี่แหละครับปาซินซุยนี้เป็นเขาเรียกว่าสูตรราชวงศ์นะครับเป็นสูตรที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการบำรุงหัวใจโดยตรงคำว่าปาซินซุยก็แปลว่าสมุนไพรหลักแปดอย่างนะที่ช่วยดูแลเรื่องของหัวใจโดยตรงเพราะฉะนั้นตัวนี้เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยครับสุภาพบุรุษสุภาพสตรีนะครับหรือว่าวัยรุ่นวัยทำงานทานทานได้ครับเป็นยาบำรุงสุขภาพนะสารสกัดก็จะมีพวกปักคีตังกุยตังเซียมนะครับแล้วก็พวกโกฐต่างๆนะที่ดูแลสุขภาพนะก็เขาจะลงไปช่วยในเรื่องของหัวใจโดยตรงนะครับดูแลเรื่องของไขมันในเส้นเลือดนะดูแลในเรื่องของหลอดเลือดนะครับให้มีความยืดหยุ่นนะครับแล้วก็ป้องกันโรคร้ายต่างๆนะเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ปาซินซุยครับผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสำหรับทุกคนนะครับแล้วก็ควรจะมีติดไว้ประจำบ้านนะครับเพื่อดูแลคนที่ท่านรักนะนี่คือสูตรลับของเราเลยครับนะที่ต้องการที่อยากจะให้ทุกคนทั่วประเทศนะครับมีสุขภาพที่ดีนะฮะ แนะนำครับปาซินซุยให้กับทุกท่านนะครับอีกตัวหนึ่งครับ ก็คือยาน้ำซินแป๊ะฮ้อนะครับนะตัวนี้เป็นสูตรพิเศษที่เราคิดค้นนะครับโดย ให้กับสุภาพสตรีโดยเฉพาะนะครับซินแป๊ะฮ้อก็ชื่อนะครับซินแป๊ะฮ้อแปลว่าดีร้อยอย่าง นะครับนะก็สินค้าตัวนี้นะครับนะสามารถทำให้สุภาพสตรีเนี่ยนะเขาเรียกว่ามีสุขมีสุขภาพที่ดีนะครับดูแลเกี่ยวกับเรื่องระบบภายในของสุภาพสตรีทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นระบบเลือดนะครับระบบประจำเดือนระบบฮอร์โมนนะครับผิวพรรณเปล่งปลั่งนะฮะรวมถึงเขาเรียกว่าอารมณ์ต่างๆเนี่ยเพราะว่าสุภาพสตรีเดี๋ยวนี้นะครับก็คือจะมีเขาเรียกว่าอาการวัยทองนะครับเดี๋ยวนี้ก็มากันเร็วนะครับนะไม่ต้องรอถึงสี่สิบนะฮะยี่สิบกว่าก็เริ่มหงุดหงิดกันแล้วนะครับก็ใช้ตัวนี้ครับ ซินแป๊ะฮ้อเนี่ยช่วยได้นะครับนะก็มีส่วนประกอบนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกดอกคำฝอยว่านชักมดลูกนะครับพวกกระชายดำนะฮะพวกเห็ดหลินจือกฤษณาตังกุยเทียนดำกาวานหลายๆชนิดเลยนะการภูขมิ้นชันนะครับก็รวมอยู่ในนี้นะครับนะซินแป๊ะฮ้อนะครับก็เหมาะสำหรับเป็นยาน้ำนะที่ช่วยดูแลในเรื่องของสุภาพสตรีนะครับวิธีการทานนะฮะง่ายๆครับก็คือว่าทานวันละสองมื้อนะครับตื่นนอนตอนเช้าทานเลยครับหนึ่งมื้อนะครับประมาณ สิบห้าซีซีเท่านั้นเองนะเล็กๆนะครับหรือประมาณสองช้อนโต๊ะถ้าเราไม่มีตัวซีซีตวงนะครับแล้วก็ก่อนนอนอีกมื้อหนึ่งนะครับนะสิบห้าซีซีเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะทานสองตัวนี้ครับ สุภาพสตรีซินแป๊ะฮ้อสุภาพบุรุษนะหรือว่าทุกๆเพศทุกๆวัยปาซินซุยสองตัวนี้ช่วยทำให้ภายในของท่านดีนะครับเป็นสินค้าของบริษัท Praram 9 Network นะครับที่เราก็ห่วงใยแล้วก็ดูแล เป็นห่วงสุขภาพของทุกๆท่านนะครับเพราะฉะนั้นฝากสินค้าสองตัวนี้ให้กับท่านได้ใช้ได้ดูแลสุขภาพนะกับตัวท่านเองแล้วก็ครอบครัวท่านด้วยครับ